สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จะมีวิธีนะคะ ดูนะคะกล้วยน้ำว้านะคะ ว่าแก่พร้อมที่จะตัดไปบ่มแล้วหรือยังนะคะ ก็มีวิธีสังเกตง่ายๆดังนี้เลยค่ะ สังเกตที่สีผิวนะคะ สีของกล้วยนะคะจะมีสีเขียวอมเหลืองค่ะ นี่คือภาพที่หลังจากตัดไปนะคะ แค่1วันค่ะ วางไว้ในอุณหภูมิปกตินะคะ กล้วยก็ทยอยสุกไปเรื่อยๆเลยค่ะ นอกจากจะดูที่สีผิวแล้วนะคะ ดูที่เนื้อกล้วยค่ะ เนื้อของกล้วยนะคะ ก็จะมีลักษณะเรียบนะคะ มันวาวค่ะ เนื้อกล้วยนะคะจะแน่นนะคะ กล้วยนะคะจะมีลูกกลมค่ะ เหลี่ยมที่เปลือกนะคะ จะหายไปค่ะ นอกจากนะคะจะสังเกตที่สีผิวนะคะ สังเกตที่เนื้อกล้วยแล้วนะคะ เปลือกนะคะ แล้วก็สังเกตจากต้นด้วยค่ะ ต้นของเขานะคะจะไม่แข็งแรงนะคะ จะค่อยๆโน้มต่ำนะคะ เพราะว่ากล้วยที่แก่นะคะ จะมีน้ำหนักเยอะค่ะ ถ้าจะนับนะคะ วันนะคะ ก็จะนับจากวันที่กล้วยนะคะออกปีค่ะ ประมาณ4เดือนนะคะ กล้วยน้ำว้านะคะ ก็จะแก่พร้อมที่จะตัดค่ะ เป็นวิธีนะคะ ที่สังเกตง่ายๆนะคะ ของกล้วยค่ะ กล้วยนะคะเป็นผลไม้พื้นบ้านนะคะ ที่อร่อยแล้วก็มีประโยชน์มากมายเลยค่ะ มีสารอาหารมากมายนะคะ มีรสชาติหวานอร่อยค่ะ ทานวันละลูก2ลูกนะคะ กล้วยนะคะสามารถนะคะ ทานได้ทั้งผลดิบนะคะแล้วก็ผลสุกค่ะ แล้วก็สามารถนะคะแปรรูปนะคะ ได้หลากหลายเลยค่ะ ปลูกกล้วยนะคะ ได้ทานทั้งผลนะคะ ใบตองนะคะ ก็สามารถใช้ได้ค่ะ รับประทานได้ทั้งต้นเลยนะคะ หยวกกล้วยก็ทานได้ค่ะ ใบนะคะ เอาไปห่อหมกนะคะ ทำอาหารได้หลากหลายเลยค่ะ ส่วนผลนะคะก็รับประทานได้อย่างอร่อยอร่อยค่ะ ปลูกกล้วยไว้รับประทานนะคะ ได้ทานกล้วยนะคะที่เราปลูกเองค่ะ นี่นะคะคือกล้วยนะคะที่แก่จัดมากๆเลยนะคะ หลังตัดนะคะเพียงวันเดียวค่ะ ก็ทยอยสุกแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ